ยุทธศาสตร์ชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคนในทุกมิติและในทุกช่วงวัยให้เป็นคนดี เก่ง และมีคุณภาพ สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หมุดหมาย สิบสอง ประเทศไทย มีกำลังคนสมรรถนะสูง มุ่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตอบโจทย์การพัฒนาแห่งอนาคต นโยบายปฏิรูปการศึกษา ยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนา และเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ โดยให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการเรียนคอมพิวเตอร์ coding ตั้งแต่ระดับประถมศึกษา เป็นการสร้างนักวิจัยใหม่ และนวัตกรเพื่อเพิ่มศักยภาพและนวัตกรรมของประเทศ สอดคล้องกับแนวโน้มการศึกษาระดับโลก โอ อี ซี ดี จะรวมแนวคิดเชิงคำนวณ เป็นส่วนหนึ่งของการประเมิน พิซซ่า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวคิดเชิงคำนวณ เป็นการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ควรปลูกฝังตั้งแต่ระดับประถมศึกษา เป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาการคิดขั้นสูง นำไปสู่แนวคิดและนวัตกรรมใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ โครงการส่งเสริมการใช้แนวคิดเชิงคำนวณ เพื่อพัฒนาสมรรถนะการคิดขั้นสูง จึงถูกพัฒนาขึ้นเพื่อฝึกฝนครูและศึกษานิเทศ ให้สามารถนำการเรียนรู้ที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ ไปใช้ในห้องเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการนี้จะส่งผลให้ผู้เรียนได้รับทักษะการคิดขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ความคิดสร้างสรรค์ และการตัดสินใจด้วยเหตุผล นำไปสู่ความสำเร็จในการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองในอนาคต โครงการนี้จะมุ่งเน้นในการพัฒนาครูและศึกษานิเทศทั่วประเทศ ด้วยหลักสูตรการอบรมที่เข้มข้น และการติดตามผลผ่านเครือข่ายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อได้ต้นแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ เพื่อพัฒนาสมรรถนะการคิดขั้นสูง สำหรับใช้เป็นแนวคิดและตัวอย่างของครู และศึกษานิเทศในการออกแบบกิจกรรม การเรียนรู้และการนิเทศติดตาม โครงการส่งเสริมการใช้แนวคิดเชิงคำนวณ เพื่อพัฒนาสมรรถนะการคิดขั้นสูง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาระบบความคิด อันเป็นสิ่งสำคัญต่อการพัฒนากำลังคน และเป็นฐานในการต่อยอดไปสู่ชีวิตประจำวัน และการแข่งขันของประเทศในอนาคต เตรียมพบกับโครงการส่งเสริมการใช้แนวคิดเชิงคำนวณ เพื่อพัฒนาสมรรถนะการคิดขั้นสูงได้เร็วๆนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook โครงการส่งเสริมการใช้แนวคิดเชิงคำนวณ เพื่อพัฒนาสมรรถนะการคิดขั้นสูง